สวัสดีครับ กับผม adisorn piengkes วันนี้วันที่ 29 กรกฎาคม 2563 คุยกับอดิศรตรงไปตรงมา ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ในโซเชียลมีเอกสารอยู่2ชิ้นนะครับ ที่น่าสนใจเกี่ยวกับการคุกคามสิทธิเสรีภาพของประชาชนจากหน่วยงานของรัฐ เป็นที่ทราบดีครับว่าวันที่ 30 กรกฎาคมที่จะถึงนี้ จะมีการชุมนุมของฝ่ายฟรียุทธนะครับ เยาวชนปลดแอกและสหภาพนักเรียนนักศึกษา ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย ได้กำหนดกฎเกณฑ์กันมาตั้งแต่ชุมนุมครั้งแรก การชุมนุมเป็นเรื่องสิทธิเสรีภาพนะครับ ที่บัญญัติรองรับไว้ในรัฐธรรมนูญทุกฉบับ รัฐธรรมนูญพุทธศักราช 2560 ฉบับนี้ครับ ก็บัญญัติรองรับไว้เช่นเดียวกันว่าการชุมนุมโดยสงบและปราศจากอาวุธย่อมกระทำได้ การแสดงออกในการเขียนการพูดการโฆษณาก็สามารถที่จะกระทำได้ในระบอบประชาธิปไตย แต่มีเอกสาร2ชิ้นครับเป็นกระดาษเขียนข่าววิทยุ จากพลตำรวจตรีไพโรจน์ทานธรรม ท่านมีตำแหน่งเป็นผบก.ตชด.ภาคหนึ่งหรือผู้บัญชาการตชด.ภาคหนึ่ง ผู้บังคับการนะครับผบก.เนี่ยครับ ถึงผู้รับปฏิบัติคือผู้กำกับของตชด.ผู้รับทราบก็คือผู้บัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน หนังสือกระดาษเขียนข่าววิทยุที่ 0030.203/484 ลงวันที่ 24 กรกฎาคม 2563 และลงวันที่ 24 กรกฎาคม หนังสืออีกฉบับหนึ่งที่ 0030.207/485 ครับ สรุปโดยรวมแล้วอ้างถึงวิทยุบช.ตชด.ด่วนที่สุด ลงวันที่ 23 กรกฎาคม 2563 เรื่องการเตรียมพร้อมรองรับสถานการณ์การชุมนุมของเยาวชนปลดแอกฟรียุทธนะฮะและกลุ่มสหภาพนักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยสนท.นั้น ตามข้อหนึ่งบก.ตชด.ภาคหนึ่งขอรายงานการจัดเตรียมความพร้อมด้านสถานที่พักและสถานที่รองรับการควบคุมตัวดังนี้ อาคารสนับสนุนบช.ตชด.เป็นใช้เป็นสถานที่พักสำหรับ100 คนสำหรับกองร้อยควบคุมฝูงชนนะครับจำนวน2กองร้อย อาคารกองร้อยกำลัง1ถึง2วงเล็บคร1และคร2ใช้เป็นสถานที่รองรับการควบคุมตัวของกลุ่มผู้ชุมนุมจำนวน100 คน บ้านพักรับรองหลังที่3ใช้เป็นสถานที่รองรับควบคุมตัวแกนนำจำนวน5คน อนุมัติส่งข่าวลงชื่อพลตำรวจตรีไพโรจน์ ทานธรรมครับ และหนังสือที่ทับ485เขียนว่าเพื่อให้การปฏิบัติเป็นไปด้วยความเรียบร้อยจึงให้ดำเนินการดังต่อไปนี้ ให้เตรียมความพร้อมกองร้อยควบคุมฝูงชน และอุปกรณ์ควบคุมฝูงชนให้สามารถรองรับการปฏิบัติหน้าที่ได้ทันทีเมื่อตำรวจสั่งการ จัดทำบัญชีรายชื่อกำลังพลกองร้อยควบคุมฝูงชนและจัดทำแผนการเคลื่อนย้ายกำลังพลพร้อมอาวุธยุทโธปกรณ์จาก ที่ตั้งหน่วยถึงบกชด.ภาคหนึ่ง และรายงานให้ผู้บัญชาการตำรวจภาคหนึ่งทราบ ลงวันที่ทราบภายในวันที่30กรกฎาคม2563อ่านหนังสือ2ฉบับ เป็นกระดาษเขียนข่าวนะครับ แต่ทราบว่ามีการเตรียมพร้อมในการใช้อาวุธยุทโธปกรณ์และมีสถานที่รองรับที่จะจับกุมคุมขังผู้ชุมนุม100คนและแกนนำอีก5คน ที่ท่านกำลังทำอะไรครับ อย่า ราดน้ำมันเข้ากองไฟนะครับเดี๋ยวนี้ ม็อบของนักศึกษาฟรียูธ สหภาพนักเรียนนักศึกษานี่จุดติดนะครับทั่วประเทศแล้ว ลามเป็นไฟลามทุ่งไปทั่วประเทศ ท่านตชด.ผู้บัญชาการ ผู้ บังคับการตชด.ครับพลตำรวจตรีไพโรจน์ ทานธรรม ไม่ทราบว่าพลเอก ประยุทธ์จันทร์โอชาทราบไหม ว่าลูกน้องของท่านกำลังจะก่อความรุนแรงเกิดขึ้น ได้ยินข่าวว่าจะมีม็อบชนม็อบอาชีวะ เพื่อ ปกป้องอะไรของพวกท่านเนี่ยก็จะจัดการชุมนุมมาอย่าให้มีเลือดตกยางออกนะครับอย่าใช้ความรุนแรงเด็ดขาด การชุมนุมของนักเรียนนักศึกษาเป็นการพูดจาแบบบริสุทธิ์ เหตุการณ์สะสมมา6 ปี 10 ปีทศวรรษที่ผ่านมา มันทำให้ประเทศไทยล้าหลังถอยหลังเขาต้องการเปลี่ยนแปลงเขาอยากให้จบที่รุ่นของเรา จบที่รุ่นของเราไม่เป็นภาระแก่ลูกหลานต่อไป ก็เชิญชวนนะครับไปชุมนุมกัน นี่ไม่ใช่ว่ายุยงส่งเสริมผมเองถ้าจะไม่ติดอะไรผมไปแน่ครับผมไปแน่เพราะว่าพลังบริสุทธิ์อย่างนี้ในประเทศไทยเนี่ยนานๆจะเกิดขึ้นครั้งนะครับขอเตือน นะตชด.คุณสร้างเรือนรับรอง เพื่อจะจับกลุ่มนักเรียนนักศึกษาใช่ไหมจะจับกลุ่มแกนนำใช่ไหมคุณประยุทธ์จันทร์โอชาหรือรัฐมนตรี หรือว่าผู้บัญชาการผบ.ตร.ต้องออกมาตอบคำถามโดยด่วน เดี๋ยวนี้ประชาชนสับสนกันไปหมดแล้วครับ พึ่งกระบวนการยุติธรรมก็พึ่งไม่ได้ พึ่งตำรวจก็พึ่งไม่ได้ พึ่งอัยการก็พึ่งไม่ได้ ทุกวันนี้เขาจะแขวนหลวงพ่อกระทิงแดงกันไปหมดแล้ว ไม่มีความเชื่อถือเกิดขึ้นในพวกท่านเลยครับ เด็กนักเรียนนักศึกษาเขาถึงออกมาชุมนุมขับไล่ประยุทธ์จันทร์โอชา อย่าคุกคามประชาชน อย่าคุกคามประชาชน ยุบสภาต้องทำนะครับ และก็ร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เอารัฐธรรมนูญฉบับที่เสงเคงอันนี้ออกไปจากประเทศไทยได้แล้ว เอาสวออกจากการเลือกนายกรัฐมนตรีได้แล้ว เดี๋ยวนี้แนวโน้มสวก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะครับว่า มีแนวโน้มที่จะเห็นด้วยในการแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญ ถ้าไม่กดดันจากภายนอก หวังเฉพาะสภาผู้แทนราษฎรรัฐสภาเปลี่ยนแปลงไม่ได้ครับ ขอเตือนอย่าใช้ความรุนแรงกับนักเรียนนักศึกษาครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ